ครับผมสวัสดีครับจากเพจมอเตอร์พาร์ทนะครับ มารีวิวตัว RNK 250 CC นะครับ ล้อหน้าขนาด 21 นะครับผม ล้อหลังขนาด 18 ความกว้างของหน้ายางก็จะเป็น 110/100 ยางหลัง ส่วนยางหน้านะครับผม ยางหน้าก็จะเป็น 80/100 นะครับ ตัวนี้มีคนถามเข้ามาว่าระบายความร้อนด้วยอะไรดูครับ ก็คือระบายความร้อนด้วยคีบครับผม ก็คือด้วยลม ตัวนี้ก็เครื่องก็สตาร์ทมืออยู่แล้วครับผม ส่วนระบบช่วงล่างนะครับผม เป็นกระเดื่องนะครับ ช่วงล่างเป็นกระเดื่อง สามารถปรับความหนืดของโช้คได้นะ ทั้งตัวบนทั้งตัวล่างเลยครับ ตัวนี้ก็คือตัวล่าง ครับ แล้วมาดูโช้คฝั่งนี้นะครับผม ตัวนี้นี่สามารถปรับได้นะครับ แล้วก็จะมีรูปล่อยลมอยู่ตรงด้านล่าง นี่ครับรูปล่อยลมนะครับ ส่วนสเตอร์นะครับผม สเตอร์หลังก็จะเป็นเบอร์ 502 นะครับผม ขนาดตัวนี้ที่เขาให้มานะครับผมเป็น 50 ฟัน ผมว่าจะไปลดฟันอยู่เนื่องจากมันดูอืด ส่วนสเตอร์หน้านะครับผมขนาด 15 ฟันครับ ส่วนอัตราความเร็วรอบนี่ครับผมในคู่มือที่เขาบอกมานะครับผม มันจะอยู่ที่ 7,000 รอบครับผม ความเร็วในผมยังไม่ได้ลองนะครับ แต่ความเร็วคร่าวๆน่าจะ 80 ที่ผมลองมาเมื่อกี้ โช้คด้านหน้าใช่ไหมมีคนถามกันเข้ามาเยอะเลย ก็คือโช้คด้านหน้านะครับผม ขออนุญาตนะครับ โช้คด้านหน้าครับ ตัวนี้สามารถปรับหลีวาล์วได้นะครับ หลายคนถามกันโอ้ราคาแค่นี้ได้แค่นี้ถือว่าคุ้มมากนะครับผม ปรับหลีวาล์วได้ ส่วนประกับแฮนด์นะครับผมก็เป็นขนาด 28 มิล โช้คอย่างสวยเลยฮะผมบอกเลยแค่ชุดโช้คนี่ก็คุ้มแล้วครับผม ในราคา 48,000 ส่วนตัวโครงนะครับผมโครงนี่จะไม่ใช่อลูมิเนียมนะครับ เป็นเหล็ก ตอนแรกผมเกริ่นๆไว้ว่าน่าจะเป็นอลูมิเนียม ส่วนคาร์บูเรเตอร์ครับผมตัวนี้มันจะไม่ใช่เป็นหัวฉีดนะครับ หลายคนถามกันเข้ามาว่าหัวฉีดหรือเปล่า ก็จะไม่ใช่หัวฉีดนะครับผม ก็ปากคาร์บูก็อยู่ที่ 32 มิล อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันยังไม่รู้ครับ ระดับน้ำมันเครื่องนี่ก็1 ลิตร เป็นระบบ 2 จังหวะ เฮ้ย 4 จังหวะครับผมรุ่นนี้ ผู้ผลิตเขาบอกมาว่าเป็นตัวนี้เป็น 4 วาล์วนะ ผมไม่น่าเชื่อเลย ดูเอาครับ อันนี้ผมไม่ confirm นะครับ ใครเคยความรู้เยอะก็เม้นบอกหน่อย
For the sunrise. I barely even knew who you were. What did you do? I didn't care, 'cause you were perfect, I swear. But somebody told me that it's over. I know it's true. You made me happy for a while. I remember fleeting times when we slept on top
รีวิวเสียงกันครับ
Now I don't know you, you don't know me too. I remember
เสียงของ RNK
the sparks of fire.
250
Now I don't know you, you don't know me too. Stars shone in our eyes like the lights of fireflies. We were obsessed and we felt warmth in our chests. Your heart was full of dreams. It made you feel extreme. Give me a sign if you keep it in mind. But somebody told me that it's over. I know it's true. You made me happy for a while. I remember fleeting times when we slept on top of cars. Now I don't know you, you don't know me too. I remember fleeting times when we watched the sparks of fire. Now I don't know
กันลื่นนะครับ กันลื่นอย่างดี
we knew we'd be forever young. Now I don't know you, you don't know me too. I knew that love would never die. Now everybody's on their own. If I could see you now, you would stand out from the crowd, and maybe you would notice me. Then our eyes.